สวัสดีครับ วันนี้ท่านอยู่กับช่อง พี ดี Auto Car นะครับผม ช่วงชี้เป้ารถมือสองวันนี้ เรามีรถกระบะยอดนิยม เป็นกระบะสี่ประตูมานำเสนอนะครับ นั่นก็คือเจ้า ISUZU D-MAX สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ ปี สองพันเจ็ด นะครับ รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนั้น เราไปรับชมกันเลยนะครับผม เรามาชมกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าคันนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบโครเมียม พร้อมโลโก้ Isuzu ตรงกลาง สำหรับไฟหน้าได้เป็นไฟทรงข้าวหลามตัดแล้วนะครับ หลอดได้เป็นหลอดลูกแก้วโปรเจคเตอร์ครับ แสงสว่างคมชัดชัดเจน ถัดลงมาไฟตัดหมอกมีติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับ แสงสามารถสู้ได้ทุกสภาพอากาศครับ ถัดมาด้านข้างครับ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวภายในโคม ส่วนมือจับเปิดประตู จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัดกับสีดำได้อย่างลงตัวครับ ในส่วนของกระจกรอบคันติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วเรียบร้อยครับ และคันนี้คิ้วกันสาดเราก็มีติดตั้งมาให้ทุกบานนะครับผม ช่วยกันแดดกันฝนได้ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับบันไดข้างคันนี้ก็มีติดตั้งมาให้นะครับผม เนื่องจากตัวรถค่อนข้างสูงนะครับ และบันไดข้างคันนี้ก็เป็นบันไดข้างเดิมติดรถนะครับ รับกับซุ้มล้อได้อย่างลงตัวนะครับ ในส่วนของล้อ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ มาพร้อมกับยางสภาพดีทั้งสี่เส้นนะครับ สีรอบคันเป็นสีดำนะครับผม สภาพยังสวยเงางามนะครับ และจุดพิเศษของสีดำก็คือเป็นสีที่ดูไม่เบื่อครับ และดูไม่เก่าครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับ คันนี้ด้านท้ายได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงาน สภาพสวยใสไม่มีแตกร้าวนะครับ ในส่วนของกันชนท้ายได้เป็นกันชนท้ายโครเมียมนะครับ เดิมติดรถแท้ๆครับ ในส่วนของมือจับฝาท้าย เป็นมือจับฝาท้ายแบบโครเมียมนะครับ ตัดกับสีดำได้อย่างสวยงามครับ โลโก้ต่างๆบนฝาท้ายยังติดครบทุกจุดนะครับผม และคันนี้ไฟเบรกดวงที่ สาม ติดตั้งอยู่บริเวณหัวเก๋งนะครับสำหรับกระบะท้าย ติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมบรรทุกครับ มาต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับผม คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail สามพัน ซีซี หรือที่เรียกกันเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับผม เครื่องยนต์สภาพดีสะอาดสวยงามนะครับ คันนี้ได้ทำการเปลี่ยนของเหลวให้ใหม่หมดแล้วนะครับ เครื่องยนต์ไม่เคยผ่านการปรับแต่งครับ และเครื่องยนต์รุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความแรงและความทนทานนะครับผม อีกทั้งยังประหยัดน้ำมันครับ ซ่อมแซมง่ายครับ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงเดิมๆยังอยู่ครบนะครับ มาต่อในส่วนของภายในนะครับผม ภายในจะได้เป็นภายในโทนสีดำนะครับ ส่วนเบาะได้เป็นเบาะผ้าครับ นุ่มนั่งสบายครับ เบาะสภาพดีไม่มีฉีกขาด เบาะตอนที่สองก็ได้เป็นเบาะผ้าเช่นกันนะครับผม มีเข็มขัดนิรภัยให้ทุกที่นั่งครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายครับ ในส่วนของพวงมาลัย คันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้านนะครับ พร้อมโลโก้ Isuzu ตรงกลาง สวยงามดูดีเลยนะครับผม ในส่วนของเลขไมล์ คันนี้วิ่งไปแล้วประมาณ สองแสนแปดหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ในส่วนของระบบเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ขับง่ายขับสบายนะครับ ใครๆก็ขับได้นะครับผม ซื้อไปแม่บ้านก็สามารถขับได้นะครับ ส่วนวิทยุเดิมติดรถนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะครับ และสำหรับราคาของรถคันนี้เพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามารถดูรถตัวจริงได้ที่ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับผม